สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พามา เยี่ยมชมนะครับคอกป๋ายงนะครับผม อยู่ที่ กาฬสินธุ์นะครับผมเดี๋ยวสิพามาเบิงนะครับว่า
ไปเอาเสือ
แนวทางนะครับในการเลี้ยงควายของป๋ายงนะครับ แล้วก็สิพาเบิง ควายของป๋ายงนะครับว่าสิเด็ดส่ำใดนะครับพี่น้อง มาติดตามกันนะครับ
ใส่หมวกบ่ เดี๋ยวใส่
ครับ มาครับผมพี่น้องพามา
ใส่หมวก
พบป๋ายงนะครับ เดี๋ยวรอป๋าเราใส่หมวกก่อนนะครับพี่น้อง แล้วมีของดีนะครับ สวัสดีครับป๋า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเลยครับป๋า
ครับ มื้อนี้ก็ผมขออนุญาต เว้าภาษาลาวนะครับ
ครับผม
ผมเป็นคนผู้ไทยแต่ว่าขออนุญาตเว้าภาษาลาวนะครับ
อ๋อครับ ครับผม
ก็จะเว้ากันเด้อครับ
ครับผมแนะนำตัวเลยครับป๋า
ผมชื่อประยงไส้บุตรสุริครับ
อ๋อ
ช่วงนี้ก็เฮ็ด ทำงานอยู่จังหวัด สมุทรปราการ
ครับผม
ทำงานโรงงานอยู่สมุทรปราการอยู่ นิคม อุตสาหกรรม
ครับ
บางปูครับ
ครับผม
กะ อยู่บ้าน ที่ไอ้คอกควายก็อยู่บ้านหนองห่าง
ครับ
บ้านหนองห่างตำบลหนองห่างอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ครับผม
ครับ
คิดจั่งใดป๋าคือได้มาซื้อควายเลี้ยง
<laughs> ก็ อีก อันดับแรกเลยก็เป็นคน ใจมักครับ
ครับผม
เป็นคนมักเรื่อง งัวเรื่องควายแต่ตั้งแต่น้อยเลย
ครับผม
ก็ คิดว่าตั้งแต่จำความได้ก็ ไปเลี้ยงควายนำพ่อ
ครับ
เลย พอสมัยเก่าก็เป็นควายไล่ทงเนาะ
ครับผม
ควายเลี้ยงควายไถนานะ
ครับ
<laughs> เลี้ยงควาย แต่สมัยนี้มันบ่ได้ไว้เอาไปใช้ไถแล้ว
ครับ
ก็เลี้ยงควายสวยงามนะ
ครับก็สายพัฒนานะครับป๋า
ครับสายพัฒนา
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับพี่น้อง ครับป๋า แล้วตอนนี้มีจักตัวครับป๋า
ควายบ่
ครับ
ควายไอ้เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้จะมี สี่ตัว
สี่ตัวนะครับ
สี่ตัว
เดี๋ยวเบิ้งตัวแรกเลยนะครับว่าสายใด
สายไอ้ตัวแรกนะครับ
ครับ
ตัวแรกก็คือ ตัวนี้เป็นสาย
ซื้อมาจากไหนป๋า
อ๋อนี่ซื้อ ไอ้แบ่งมาจากไอ้ ท่านรองอเนก ท่านรองอเนกเตาสุภาพ
อ๋อ ครับจากโอ้
ร่องไอ้เพิ่นปันให้
ครับ
ขอแบ่งจากไอ้ ผู้รองผู้การอเนกเตาสุภาพ
ครับผม
คือนี่ควายนี่มันเป็นเริ่มแรกเลยก็เป็นควาย ควายมาจากไอ้ชลบุรี
ครับ
ควายชลบุรีคือเป็นควายของเสียเติม
ครับ
เสียเติมอยู่ไอ้ชลบุรีเพิ่น แบ่งขายให้ไอ้ ร่องอเนกเพิ่นพอดีผมไปเห็นอยู่ฟาร์มเพิ่น
ครับ
ฟาร์มร่องผู้การอเนกก็เลยซื้อน้ำเพิ่นมา
ครับผม
ลองซื้อน้ำเพิ่น
อ๋อ
อันนี้แม่ตัวนี้
โอ้งาม
เป็นควายอุทัยเป็นควายอุทัยเก่า
ครับ
แม่มันน่ะทั้งโอ้ยสูงอ่างใหญ่เลยเพราะว่าดีเขาเอาไปปั้นเป็นผสมกับควาย
ครับ
ชลบุรีควาย สูงเง่า
ครับ
สิไปปั้นเป็นฮะเทือเป็นตัวผู้แล้วเป็นควายแข่งแลนนะ
ครับ ครับ
<laughs> พอดีเป็นเกิดมาเป็นตัวแม่ ก็เลยเพิ่นบ่ให้แลนก็เลย
ครับ
เฮ็ดควายสวยงามเลย ลูกมีลูกสามแล้ว
ครับ
แต่ถ้าให้มัน ท้อง มันติดสัตว์ก็ผสมเลยแต่ว่าสีผสมบิ๊กอุทัย
ครับ ครับท้องต่อไปนะครับบิ๊กอุทัยนะครับ
ครับลองต่อไป เนี่ยว่าแมนบิ๊กอุทัยเงินอุทัย
เออเงินอุทัยนะครับ
เงินอุทัยของผู้ ร่องผู้การอเนก
ครับผม
เพราะว่าตัวนี้ก็บ่แม่นว่างามเหมิดมันก็มีตำหนิอยู่
ครับ
ท้ายมันน่ะเป็นหลังเตาหน่อยเป็นหลังเตาลงเร็ว
ครับผม
เพราะว่าไอ้
อ๋อ
เงินอุทัยเราก็มีดีคือทั้งตั้งแต่ไหลตัวนี้มันไหลยกเนาะ
ครับ
เงินอุทัยก็ ไหลตัวนี้มันเรียบเลยนะ
ครับ
เรียบ ไอ้สันหลังมันเรียบเลย
ครับ
หลังตรงสี่เหลี่ยมเลย
ครับ
ท้ายมันสีจบเลย
เอามาแก้ท้ายนะครับครับ
มาแก้ท้ายเราต้องเบิ่งว่า
แก้ท้ายแก้หลังนะครับ พี่น้อง
ตัวใดมีตำหนิมีปมด้อยหม่องใดเราก็จะ
แก้
เอาเบิ่งแม่มันก่อน
ครับ
มันมีตำหนิหม่องใดมันบ่งามหม่องใดเราก็เอา พ่อพันธุ์ที่ว่า เด่นหม่องหัน
ครับ
มาแก้เลยมันก็ ครับเป๊ะเลย
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวให้เบิ้งนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวผมพาเบิ้งนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมวัดแล้วนะครับ เมื่อกี้ ทั้งหน้า152 53นะครับ ทั้งหลัง155นะครับ ความสูงนะครับ พี่น้อง ตอนนี้ก็
นะ
ถือว่า สูบผอมมาอยู่เนาะป๋าเนาะ
เดี๋
เพื่อน
ยวป๋าเกษียณมาก็ต้องมีเวลาเลี้ยงเอาใจใส่ ช่วงนี้ให้น้องเพิ่นเลี้ยงก็
อ๋อ
เราก็ ยากน้ำงัวน้ำเลี้ยงงัวน้ำผมก็จังไดก็ใจฮ้อน
ครับ ครับ อยาก
อยากได้ควายเอ้า
ครับ
ก็ซื้อมาให้เพิ่นก็ใกล้ ให้น้องเลี้ยงเบิ่งกับบ่ ว่าจังได
ครับ
แล้วก็จ้างเพิ่น
เดี๋ยวผมพาครับผม เดี๋ยวผมพาเบิ่งรอบๆนะครับ พี่น้อง ลักษณะตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ หัวกะโหลกกะใหญ่นะครับ พี่น้อง
เงา
หนานะครับ เบิ่งหนานะครับ เบิ่งได้เลยนะครับ ว่าควายตกน้ำเลี้ยงเด้นะครับ เบิ่งแข้งขานะพี่น้องยาวนะครับ แข้งขายาว ดีนะครับ พี่น้อง ลำตัวก็ถือว่า
ลำโต ลำโตก็ใช้ได้เนาะ
ครับลำตัวถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ล่อพัฒนาพันธุกรรมนะครับล่อเบิ้งลูกนะครับ
ส่ง นั่นล่ะส่งคือควายจับเนาะ
<laughs>
คุณคือควายจับกระบัดนะ
สูงยาวนะครับ
สูงยาว
ครับป๋าได้ยินข่าวว่า ซื้อควายจับไว้
ก็อยู่เดี๋ยวนี้ก็ซื้อไว้นะครับ หงดำเอามาจากไอ้
โหน้องหงดำ
จังหวัดน่าน
ครับ
อำเภอ เวียงสา
เวียงสานะครับ
ก็ ฝากเพิ่นเลี้ยงอยู่ฝาก เสียนุเลี้ยงอยู่
อ๋อ
ลาดกระบังเสียนุมะพร้าวซิ่งนะ
ครับครับครับ ครับครับ
เลี้ยงอยู่ลาดกระบัง
อ๋ออ๋อชุด
อ๋อ ครับ
เดียวกันนะครับพี่น้องเพราะว่าชุดนั้นมากอะได้แบ่งกันนะครับ ผมก็ได้2ตัวนะครับ
พากันขึ้นไปซื้อเลยมักเนาะ
<laughs> ครับ ผมก็ได้
ซื้อน้ำ พระมหาสุเนตร
ครับ เพิ่นแบ่งมาให้นะครับพี่น้อง
แบ่งมาให้
ผมก็ได้2ตัวนะครับป๋ายงก็ได้หงดำนะครับ
หงดำ
แม่สาวนะครับ
ดาวเด่น
ดาวเด่นเลยนะครับ
ดาวเด่นของไอ้ฝูงพระมหาสุเนตร
ครับ ครับตัวนี้ถือว่าน่าติดตามนะครับพี่น้องล่อทองกล้วยเจ๋งนะครับ 6-7 เดือนครับกล้วยเจ๋งก็เป็นลูกกล้วยหนองบัวลำพูนะครับ ก็เป็นควายจับจระบัดนะครับทองแรกนะครับ ก็น่าติดตามนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะติดตามให้เบิ้งนะครับ ป๋าพาเบิ้งในคอกนะครับ
ในข้อก็เริ่มแรกเนาะยัง เป็นสายพัฒนาอยู่
ครับ ไปนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมเข้าในคอกก่อนนะครับ อ่ะครับป๋า
อ่ะ ตัวนี้เป็นควายอุทัย
ครับ
ควายเราควายอุทัยเก่า
ครับ
ซื้อมาจากหลานกำนันโปรด
อ๋อครับ
ไอ้พี่อิ
ครับครับ
งอยู่อำเภอทับทัน เพิ่นแบ่งขายให้
ครับผม
ตอนอาม่ามันกำลังท้องอยู่
ครับ
6 เดือน6 เดือน 7 เดือนก็มาเลี้ยง
ครับ
สังเกตดูควายตัวนี้ก็เราควายอุทัยเพราะว่า
ครับ
ขนาดคลอดลูกแล้วก็ยังอ่างอยู่
ครับผม โอ้ถือว่า
อันบ่ฮู้ว่าพ่อมันเป็นตัวไหน ทั้งอันนี้มันควายเพิ่นหลายโพด
ครับ
ควายเป็นควายไล่ธงมันเลี้ยงหลายตัวนะ
ครับ
ควายไล่ธงแต่ว่าถ้ามันติดสัตว์อีกจะเอา บ่เอาปลาเงินก็เอาเบิ่มพันล้านไว้นะ
โอ้คัก
หรือว่า
ปลาเบิ่มนะครับ
แล้วแต่โอกาสว่านั่นเทื่อกัน
ว่าผมให้เบิ่งลูกนะครับพี่น้อง
ลูกเพชร
ลู
ลูกสาวอันนี้
กสาวนะครับป๋าได้ลูกสาวนะครับ
มันก็ คลอดตั้งแต่วันที่7
ครับ
ก็เป็นควายสายพัฒนาครับ
คลอดวันที่7 ที่ผ่านมานะครับ
แต่ว่างามครับกับบ่แม่น
ก็ถือว่าสายพัฒนานะพี่น้อง
สายพัฒนา เขากลางดีเนาะตึกน้อยเนี่ย
ครับ
ตึกน้อยไว้จับสัตว์ เขากลางดีเลย
<laughs> ครับ
ตัวนี้สมบูรณ์
ควายจับสัตว์นะครับพี่น้อง
ครับ
ก็ถือว่ามือใหม่นี่ก็ถือว่าจำเป็นนะครับพี่น้อง
ครับ เดี๋ยวไอ้เกษียณก่อน
ครับ
สิมีการพัฒนาหลายอย่างอยู่
ครับผม
คือเอาทั้งควายเผือก ควายเผือกแล้วควายจาบมาผสมแล้วก็ควายดำ
ครับ
ควายสายควายดำควายเกรดเอเกรดหยังนะเอามาผสมผสานเลี้ยง
ครับ
คือพื้นที่หม้องนี้ บ่ต้องการที่ว่า ปลูกข้าวหลาย
ครับ
ลดพื้นที่การปลูกข้าวลง
ครับ
คือเราเลี้ยงควายนี่ล่ะปลูกหญ้าครับ
เลี้ยงควายดีกว่าเฮ็ดนาแม่นบ่ป๋า
เลี้ยงควาย ดีกว่าเฮ็ดนาเฮ็ดนามันเมื่อยลงทุนหลายครับ
ครับ อ่ะครับผม
เอาไป
เดี๋ยวฝากเบอร์โทรเนี่ยป๋าครับ
ผมก็เป็นคลิปแรกนะครับ
เบอร์ ครับ
น้องเพิ่นก็มาสัมภาษณ์นะ
ฝากเบอร์
097-1655864
ป๋ายงนะครับผม
ครับ ช่วงนี้ก็ยังทำเฮ็ดงานอยู่บริษัทอยู่ครับ
ก็ถือว่าเป็นการ
เกษียณกลางปีนี้
ครับ ก็ถือว่า
ก็ค่อยติดตามของผมไปว่าจะมีการสร้างสรรค์เรื่อยๆครับพัฒนาต่อไปครับ
ครับ ก็ถือว่าเป็นการเตรียมตัวนะครับ
นะครับ
ก่อนเกษียณนะครับพี่น้อง
ตอนเกษียณ อยู่นี่อยู่ในคอกควายก็มีเลี้ยงไก่ไปนำ
<laughs> มีของไก่นะครับ
ตั้งไข่นะครับ ออกไปหลายชุดแล้วไก่น้อยก็ได้คือ
ครับ
ไก่ก็มาหากิน ในคอกควายนี่ล่ะ
ครับผม มาเคลียร์ขี้ควายขี้หยังนะครับ
เพื่อกินในขี้ควายกินเห็ดกินหยังพวกนี้นะ
ครับผมก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับผม กดติดตามช่อง YouTube วรชินาฟาร์มนะครับ แล้วก็ช่องเพจ
เบิ่งต้นไม้บ่คือบ่
วรชินาฟาร์มนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิป และอีกอย่างหนึ่งนะครับพี่น้อง ผมคิดว่าชื่อช่องนะครับ มีหลายคนทักมานะครับ ว่า มันเอิ้นยากนะครับ พิมพ์ยากจำยากนะครับ พี่น้อง ผมก็เลยคิดว่าสิเปลี่ยนชื่อนะครับ ว่าเปลี่ยนชื่อหยังก็ให้พี่น้องคอมเมนต์ช่วยกันมานะครับ ว่าอยาก ให้ชื่อหยังนะครับ มันค่อยจำง่ายนะครับ ก็ให้พี่น้องเม่นนะครับ แสดงความคิดเห็นมานะครับ เดี๋ยวผมก็สิเลือกนะครับ ว่าสิเหมาะสมนะครับ กับชื่อใดนะครับ พี่น้องก็ฝากไว้นำนะครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ